สวัสดีครับวันนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการสาขา1อำเภอไพศาลี ผมเฮียหมวยเจ้าของร้านเองครับวันนี้ผมมี Nissan Navara เป็นรถปี 2011 ตัว SE เกียร์ 6 สปีดเครื่องดีเซล มานำเสนอมารีวิวให้ชมครับสำหรับ Nissan Navara คันนี้เป็นปีโฉมปี 2011 เป็นรถที่ราคางบประหยัดก็จะมีกระจังหน้าเป็น โครเมียมโคมใสสวยงามคันนี้เป็นตัว SE ครับเป็นเกียร์ 6 สปีด ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ก็จะดูสวยงามลงตัวครับ เป็นรถราคาประหยัดท่านใดมองหารถไปประกอบอาชีพเป็นของ ที่แบบงบประหยัดประหยัดคันนี้น่าสนใจเลยครับเดี๋ยวเฮียหมวยพามาดูซิว่า Navara คันนี้ใส่ยางเบอร์อะไรมาให้ เป็นล้อแบบไหนคือเป็นล้อคู่ตัวของ Navara ก็จะเป็น ล้อขอบ 16 ครับเป็นยางมิชลินมาให้ ยางอยู่ในเบอร์เดี๋ยวหาเบอร์นิดนึง เบอร์อะไรเอ่ย245 70 16ครับเป็นเบอร์ของยาง Navara ตัวนี้ครับเป็นขอบ 16 คู่ตัวครับ ก็จะเป็นโลโก้ Navara ไฟเลี้ยวมีมาให้ที่กระจกมองข้าง แล้วก็จะมีสัญลักษณ์เกียร์ครับเป็นเกียร์ 6 สปีด เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าภายใน Navara คันนี้ ปี 11 อย่างเงี้ยรถราคาแบบเนี้ย ภายในยังดูเอี่ยมอ่องอยู่ไหมเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันครับ เปิดดูครับ เดี๋ยวทีมงานเปิดประตู ข้าง ทั้งสองฝั่งเพื่อให้แสงคือแสงไม่ค่อยพอครับเดี๋ยวเปิดดูว่าเอา เดี๋ยว ช่างกล้องรีวิวให้ดูหน่อยซิว่าคอนโซล เราเริ่มกันที่คอนโซลครับคอนโซล ก็จะเป็นสีเขาเรียกสีเบจครับเป็นสีครีม ก็ร่องรอยการขูดฉีดก็มีน้อย ถือว่าแทบไม่มีเลยคือมีน้อยมากครับเพราะเจ้าของเดิมคันนี้ถึงรถอายุจะเก่า แต่ก็ถือว่าใช้มาถ้าหนอมมาได้ดีมากครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีน้ำตาล ก็จะมียับตรงนี้นิดหน่อยนะครับเพราะว่ารถก็อายุใช้งานมานานพอสมควรดูคอนโซล เกียร์ 6 สปีดครับ ในเดี๋ยวดูข้างบนมีอะไรบ้างนะช่างกล้องดูที่มี อ๋อมีไฟส่องแผนที่ไฟส่องแผนที่มาให้ บังแดดมีมาให้แล้วช่างกล้องซูมเลขไมล์ให้ดูหน่อยซิว่าเลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์ ใช้งานมา 320,000 กว่าโลครับคือก็ ถือว่าใช้พอดีๆครับรถอายุขนาดนี้ครับเดี๋ยว ดูในด้าน เบาะแคปก็ยังเดิมๆคู่ตัวเลยครับถือว่า ใช้ไม่ยับมากถือว่าเจ้าของเดิมผ่านการถนอมมาได้หนึ่งช่วงเลยละครับเพราะว่ารถ อายุก็10 กว่าปีแหละราคาเหลือแสนกว่าบาทแหละคันเนี้ยคือ ท่านใดมองหารถแฟนพันธุ์แท้ของค่าย Nissan ครับคันนี้น่าสนใจครับ ภายใน ก็ร่องรอยการขูดฉีกก็มีนิดหน่อยครับ ถือว่ามีน้อยมากครับรถอายุขนาดนี้มีน้อยมากเลยครับ แผงประตู ก็ร่องรอยการขูดฉีดก็มีน้อยมากครับมีนิดหน่อย ยังดูใหม่ๆอยู่ เดี๋ยวดูโครงสร้างกันนิดนึงดูโครงสร้างกันนิดนึง เดี๋ยวช่างกล้องซูมเดี๋ยวโครงสร้างให้เยอะเลยดูโครงสร้างกันนิดนึง ดูโครงสร้างนี่คือเป็น ทำไมต้องให้ดูโครงสร้างเม็ดมันจะเป็นเม็ดอาร์คจากโรงงาน มันเป็นสัญลักษณ์เชิงบอกว่ารถคันนี้ ไม่มีการอุบัติเหตุมาหรือฟั่มมานั่นเองแหละครับเพราะว่า ถึงต้องมีเม็ดอาร์คนี่ครับ ให้ดูโครงสร้าง เป็นโครงสร้างของรถครับ ถึงจะเก่าแต่โครงสร้างก็ยังสวยครับ เดี๋ยวจะกล้องให้ดูโครงสร้างกันแล้วเดี๋ยวเก็บโครงสร้างนิดนึงเก็บลูกยาง เก็บลูกยาง ด้านบานพับก็ยังดู ไม่มีรอยถอดครับ ถือว่ายังดูสวยงามยังดูแบบ เข้าทรงครับพูดง่ายว่ารถที่โครงสร้างเดิม พอลงตัวขึ้นปั๊บรถการปิดประตูการ ปิดประตูทุกบานนะคือมันจะเข้าทรงปิดง่ายครับปิดง่ายเข้าทรง เป็นรถราคาประหยัดประหยัดครับ ยางก็จะใส่ยางเป็นชุดมิชลินมาให้ในเบอร์เดียวกันทั้ง4เส้น แม็กไลเนอร์มีมาให้คันนี้ไม่มีรอยเจาะเลยครับไม่มีเจาะใส่ คือถ้ารถสังเกตถ้าไม่มีรอยเจาะ ก็คือรถไม่ได้แบกหนักมาคือรถแบบไม่มีรอยเจาะใส่หลังคาใส่ก็คือถือว่ารถไม่ได้แบกหนักมา คันชนมีมาให้ คันชนส่งเป็นตัว SE นะครับเป็นสัญลักษณ์ SE Navara SE รหัส SE เดี๋ยวมาดูแม็กไลเนอร์กันหน่อยสิ แม็กไลเนอร์ก็ถือว่า รอยขูดฉีดก็มีมั่งครับแต่ก็มีน้อยถือว่า ยังสวยๆอยู่ ห่วงอะไรมีมาให้ครบ ขออภัยนะครับอาจจะเปื้อนฝุ่นสักนิดนึงเพราะฝุ่นเยอะ แม็กไลเนอร์ก็มีมาให้ ยังดูแบบ เป็นรอยนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่เยอะครับเป็นรอยดึงของลงมั่งนิดหน่อยตามอายุการใช้งานนะครับ คันนี้เป็นสีบอลเขาเรียกว่าสีบอลบอลเงินเรียกบ้านๆคือบอลเงินครับ เดี๋ยวปิดประตู เดี๋ยวช่างกล้องซูมให้ดูทรงหน่อยสิว่ารถคันนี้มันยังอยู่ทรงเดิมครับถือว่าเป็นรถที่อยู่ทรงเดิม รถที่ล้อเดิมๆล้อคู่ตัวไม่ได้โหลด สีก็ค่อนข้างสวยครับค่อนข้างเลื่อมๆสวยๆ ส่วนรอบๆนอกก็มีเก็บมามั่ง เก็บริ้วรอย แต่ที่จะชัดที่เฮหมวยมองเห็นก็คือ ด้านฝากระโปรง ฝากระโปรงหน้านี่สีเดิมสีเดิมแน่นอนแต่ด้านข้างก็มีเก็บมามั่งครับอายุการใช้งานประมาณนี้แต่เก็บแบบ กันริ้วรอยครับเป็นธรรมชาติของรถ10 กว่าปีคือราคา ประหยัดประหยัดแล้วนะครับเดี๋ยวดูด้านซ้าย ดูด้านซ้าย ว่ามีอะไรกันบ้าง แล้วถ้ากล้องส่องดูพื้นที่เจ้าของเดิมก็จะใส่พื้นแบบ แสดงว่าเจ้าของเดิมก็รักษาความสะอาดมาได้ดีมากครับ ปูพรมปูพื้นมาอย่างดีเลย ถือว่า สะอาดครับถือว่าภายในสะอาด เบาะสีครีมสีครีมหรือสีเบจนะครับเรียกกันมาคือเราเรียกกันแบบมาคือสีครีม มีแกะมาให้ อ๋อ Navara นี่มีแกะมาให้กี่แกะอ๋อมีแกะมาให้ ก็สะดวกสบายดีครับมีแกะมาให้ทั้ง ได้แกะล่างแกะล่างแกะบน มีที่วาง แก้วอยู่ตรงเกียร์นะครับที่วางแก้วเป็นเกียร์6 สปีดครับ เป็นเกียร์6 สปีดคันนี้ เป็นกระจกไฟฟ้า ในด้านแผงประตูก็มีร่องรอยมั่งครับแต่ก็ถือว่าไม่มากครับมีร่องรอยการใช้งาน แต่ก็ยังดูใหม่ๆถือว่าเจ้าของเดิมก็ใช้มาได้ดีพอสมควรเลยละครับ คือเขารักษามาได้ดีเฮียหมวยไปเจอก็ซื้อมาคือถือว่ารถ เผื่อท่านใดมองหารถ Nissan Navara เป็นรถที่ราคาประหยัด คันนี้เฮียหมวยขอนำเสนอเลยครับเดี๋ยวให้ดูโครงสร้าง เดี๋ยวทางกล้องรีวิวโครงสร้างให้หน่อยสิ ดูโครงสร้างก็เรียกโครงสร้าง เม็ดอาร์คจากโรงงาน ทำไมเฮียหมวยทำไมต้องชอบไปดูโครงสร้าง มีลูกค้าท่านใดโทรถามเฮียหมวยทำไมต้องให้ดูโครงสร้าง เพราะจริงๆแล้วปัจจัยเรื่องโครงสร้างรถเนี่ยมันรถมือสองเนี่ย โครงสร้างเนี่ยสำหรับเฮียหมวยมันถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ ค่อนข้างแบบต้องปราณีตและสำคัญให้ความสำคัญหน่อยเลยครับเพราะว่า ถ้าโครงสร้างเดิมรถไม่ฟั่มมาไม่พลิกคว่ำมา เม็ดอาร์คจะยังอยู่และการขับขี่เรื่องลมเรื่องปิดประตูอะไรก็จะปิดสนิทแน่น เขาเรียกว่ารถกระดองเดิมมันเป็นรถที่หมวยชอบ ชอบ นำมาขายแล้วส่งต่อให้ลูกค้าสำหรับที่ไว้วางใจซื้อรถกับสมวยบริการของเฮียหมวย คือได้ความแบบให้ของดีไปอะของดีตามราคานะของดีแบบ ราคาอย่างเงี้ยแล้วให้ของดีไปคือส่งต่อให้ลูกค้าเฮียหมวยก็ภูมิใจที่ได้ส่งรถดีๆให้กับลูกค้าครับ จะเป็นยางมิชลินทั้งชุดครับขอบ16คือรถคันนี้จะไม่ได้แต่งไม่ได้แปลงอะไรมาเลยคือเป็นล้อคู่ตัว ล้อทรงคู่ตัว SE จะเป็นล้อทรงคู่ตัวภายในสีเบจนั่นคือตัว SE เกียร์6 สปีด เป็น Nissan Navara SE เอาแล้วเรามาดูห้องเครื่องกันเดี๋ยวเปิดห้องเครื่อง เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่อง อยากได้เหล็กค้ำอยู่ตรงไหนเอ่ยแม่เหมือนกับชักเทียนเหมือนกันเหล็กค้ำอยู่นี่ครับอ่ะ เดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวให้ดูหน่อยสิว่าอ่ะฝาครอบเครื่อง ให้ดูคันหน้าบอกก็ยังสติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่ครับ สติกเกอร์ยังอยู่ถึงเก่าแต่ก็ยังสดใสก็เรียกว่าประมาณนะครับถึงเก่าก็ยังสดใส เดี๋ยวฉันก็จะรีวิวบริเวณรอบๆ ภายในโครงสร้าง ในห้องเครื่อง โครงสร้างในห้องเครื่อง ตามมุมต่างๆของห้องเครื่อง กลับมาให้ดูโครงสร้าง ดูโครงสร้างกันมุมๆแล้ว เดี๋ยวให้ดูด้านฝานิดนึงด้านฝานิดนึง ด้านฝา ด้านฝาคันนี้เป็น ตัว อะไรนะเติม น้ำมันพวงมาลัย power นะกระปุกน้ำมัน power อันนี้เป็นกระปุก น้ำมันเบรก อันนี้เป็นกล่องโซล่า เดี๋ยวให้อันนี้เป็นที่เติมน้ำอะไรนะ หม้อน้ำพักหม้อน้ำอ๋อพักหม้อน้ำนี่น้ำขีดน้ำฝน เติมที่ขีดน้ำฝนน้ำขีดน้ำฝนเดี๋ยวดูฝากระโปรงนิดนึงสติกเกอร์ยังอยู่ไหมให้ดูฝากระโปรง สติกเกอร์มอกยังอยู่ เม็ดอาร์คยังอยู่ เดี๋ยวทีมงานติดเครื่องให้ดูนี่ให้ฟังเสียงเครื่องสักหน่อยที่โชว์เสียงเครื่อง ติดเครื่องกันแล้ว ฟังเสียงเครื่องจะซูมเสียงฟังห้องเครื่องให้หน่อย เครื่องก็ดังนิ่มครับดังนิ่มก็ถือว่าอายุการใช้งานก็ได้อีกยาวๆเลยละครับเพราะว่า รถคันนี้จัดว่าเป็นรถที่ ไม่โทรมอีกคันนึงเลยสำหรับรถอายุขนาดนี้นะครับอายุก็ค่อนข้างเก่าราคาค่อนข้างประหยัด ซื้อไปไล่ไปนาขับทางไกลได้สบายๆครับสำหรับเครื่องยนต์คันนี้ ก็เป็นเครื่องยนต์แบบเดิมๆครับ เครื่องยนต์เดิมๆไม่มีเปลี่ยนคือเดิมจากคู่รถมาเลยไม่เปลี่ยนเครื่องครับเป็นเครื่องแบบเดิมๆเป็นเครื่องดีเซลเกียร์6 สปีด เดี๋ยวช่างกล้องเราก็จะ ซูม คันนี้เป็นราคาประหยัดประหยัด เสียงเครื่องยังนิ่มครับยังนิ่ม ก็ถือว่านิ่มแบบประมาณนึงของรถที่สภาพขนาดนี้ครับก็ท่านใดมองหารถ ราคาประหยัดประหยัดซื้อไปไร่ไปนาไปสวนซื้อขับทางไกลได้ครับเพราะราคาขนาดนี้ แต่รถยังสวยรถยังถือว่าสวย ดับเครื่องเลยทีมงาน ครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวเฮียหมวยเปิดราคาให้เลย ราคาอยู่ที่ 176,000 บาท 176,000 บาทแต่ลูกค้าท่านใดถ้าจะซื้อเงินสดมีเล่มพร้อมโอน แต่ถ้าซื้อเงินสดราคาเฮียหมวยลดให้พิเศษ ลดให้ไปทันทีเลย 27,000 พร้อมโอนราคาเหลือเพียง 150,000 บาท เล่มพร้อมโอนครับเดี๋ยวช่างกล้องดูเล่มดิเลขตรงไหม ครับเล่มพร้อมโอนครับ เป็นเลขทะเบียนผอพึ่งททหาร3068นครสวรรค์ เดี๋ยวดูไส้ในคันนี้สิเป็นชื่อใครจะพร้อมโอนได้จริงไหม ไส้ในเดี๋ยวช่างกล้องซูม เป็นชื่อของห้างหุ้นส่วนจำกัดสมวยบริการคือชื่อทางร้าน จะโอนเป็นชื่อทางร้านไว้เผื่อท่านใดซื้อเงินสด เล่มพร้อมโอนทันที โอนให้ลูกค้าทันทีในวันทำการนะครับท่านใดมองหารถ Nissan Navara ราคางบประหยัด ถ้าซื้อเงินสดมีส่วนลดพิเศษ ถ้าซื้อเงินผ่อนก็มีสินเชื่อจัดได้ครับขอให้ท่านมีอาชีพชัดเจน แล้วบริการส่งถึงที่ครับท่านใดมองหาสนใจติดต่อสอบถามโทรหาผมเฮียหมวยได้เลยนะครับในเบอร์โทร 065-539-6247 หรือ add ID Line อยากดูรายละเอียดลึกๆเรื่องรถคันนี้เดี๋ยวเฮียหมวยจะถ่ายวิดีโอ ลิงก์ให้ดู ย้ำอีกทีละครับราคา 176,000 ถ้าซื้อเงินสดลดไปเลย 27,000 เหลือเพียง 150,000 บาทพร้อมโอนพร้อมเล่ม ขอบคุณครับ